ไอ้ นี่ไอ้พระมหากษัตริย์จะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสมัยนี้ส่วนราชภัฏจะมี สองสี่หกเจ็ดพระองค์ครับ พระองค์แรกก็พระ พ่อขุนรามครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่ครับ องค์ถัดมาก็ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์ที่สาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อันนี้เป็น พระนเรศวรพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์ที่สามองค์ที่สี่ก็ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี่สมเด็จพระเจ้าตากสิน องค์นั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอด ทยอด สมเด็จพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนี่รัชกาลที่หนึ่ง นี่รัชกาลที่หนึ่ง องค์ท่านถัดมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่รัชกาลที่สี่ องค์ถัดมาคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเกล้าเจ้าหัวเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าครับพลห้าครับ นี่ครับ พาทุกท่านมาเที่ยวชมครับ ผู้ใดไม่เคยมาผมก็ได้พามาเที่ยวแล้วครับผมมานี่เป็นครั้งที่สองครับ ผมมาเมื่อหลายปีก่อนพุ่นละ ห้าหกปี เจ็ดแปดปีที่แล้วป่ะผมมา ผมมาคนเดียว ต้องใส่ครับ เขาจะมีจุดแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูป นี่ครับ มุมนี้จะแบบถ่ายได้ ครบทุกพระองค์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องครับ ทุมรับจ้าง